สวัสดีทุกคนนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงสมาร์ทโฟนพันอึดเนี่ย หลายคนจะนึกถึงมาตรฐาน IP rating 68 บ้าง กันน้ำกันฝุ่นได้ แต่ในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่มีความทนทานมากกว่านั้นอีกหลายเลเวลนะครับ กับ Samsung Galaxy Tab Active แล้วก็ Samsung Galaxy X Cover ไม่แคร์เพราะไม่พัง ต้องบอกว่านี่คือสมาร์ทโฟนซีรีส์พิเศษของ ซัมซุง ครับที่ผลิตออกมาเพื่อความทนทานขั้นสุด เพราะว่าตระกูลของซีรีส์ Active นะครับจะถูกนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ไซต์ก่อสร้าง หรือจะบอกว่าเป็นสภาพแวดล้อมแบบ extreme สุดๆก็ได้นะครับ ก็คือมีฝุ่นจับเครอะอุณหภูมิมีการเหวี่ยงครับ อย่างเช่นในโรงงานที่ร้อนๆ แล้วก็อาจจะมีการเดินเข้าไปในโซนของห้องแช่เย็นนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับต้องถูกออกแบบมาให้สามารถทนทานกับทุกสภาพอุณหภูมิ แล้วก็สภาพแวดล้อมได้นะครับ อย่างเช่นนะครับตัวนี้เลย Samsung Galaxy Tab Active Pro นะครับ มาพร้อมกับเคส Military Standard นะครับหรือมาตรฐานระดับทหารนั่นเอง ซึ่งจะมีการทดสอบเรื่องของการตกกระแทกว่าหล่นแล้วอุปกรณ์ภายในไม่เสียหายไม่พังนะครับ ซึ่งตัวเคสนี้ก็สามารถทนการตกกระแทกได้สบายๆครับ 1.5 เมตร หรือว่าจริงๆ2 เมตรกว่าก็ไม่พังนะ เนี่ยครับ ไม่เกิดปัญหากับตัวเครื่องแน่นอน เพราะว่าตัวของเคสด้านนอกนั้นก็ออกแบบมาตามมาตรฐาน Military Standard นะครับ จะเหวี่ยงจะเฟี้ยงจะอะไรก็ตาม คือเขาอาจจะไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้มันเราทำรุนแรงแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็คือนำไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมได้ ถ้าเกิดว่ามีการแบบตกหล่นลงมาจากเชลฟ์ทำงาน เช่นขึ้นไปหยิบของนะครับ แล้วล่วงหล่นลงมา ก็ยังสามารถใช้งานต่อได้นะครับ แล้วหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าผมใส่ถุงมือแบบเนี้ยแล้วจะใช้สมาร์ทโฟนได้ยังไง เพราะว่ามือถือเราทั่วไปปัจจุบันนะครับ ตอนนี้แค่หนาวๆหน่อยนึง ใส่ถุงมือก็แตะหน้าจอไม่ไปแล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับตัวของ Samsung Galaxy Xcover Pro ตัวนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็ทนเหมือนกันนะตะกี้ drop ตัวนี้ไปแล้วไอ้ drop ไหม drop ไหม ได้ไม่พัง เพราะว่าทั้งคู่นั้นมาพร้อมกับ Military Standard แบบเดียวกันนะครับคนเฮ้ยทำไมมันเผยออกมาแบบนี้ล่ะ เพราะว่าฝาหลังของเจ้า Xcover Pro นะครับ แกะเปลี่ยนแบตได้ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนแบตได้นะครับ เพราะว่าการใช้งานสมาร์ทโฟนพวกนี้นะครับ บางทีในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยพวกอุณหภูมิร้อนหรือเย็นเนี่ยมันส่งผลต่อตัวแบตเตอรี่สมาร์ทโฟน บางครั้งเนี่ยแบตจะหมดเร็วกว่าอุณหภูมิปกติทั่วไปที่เราใช้งานกัน เพื่อให้การใช้งานนั้นสามารถเป็นได้อย่างต่อเนื่องนะครับเขาก็จะแกะแบตเปลี่ยนไปเลย นะครับเปลี่ยนก้อนใหม่เสียบใช้งานต่อนะครับ หรือไม่ก็เอาไปวางเสียบชาร์จกับตัว docking station นะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมาพร้อมกับตัว pin นะครับเนี่ยเห็นไหมด้านล่างตรงนี้ครับ2จุด อันนี้คือสามารถจะไปเสียบกับตัว docking ปุ๊บ นะครับ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ได้ เช่นเดียวกันกับตัว Tab Active 3 นะครับ ก็มาพร้อมกับ pin connector เหมือนกันฝั่งนี้ เนี่ยครับ ก็สามารถจะไปเสียบชาร์จกับตัว station ได้เหมือนกัน ก็จะมีการเสียบค้างไว้อะสมมติว่านี่เป็น docking station แล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ ก็เสียบค้างไว้อะเสียบชาร์จแบตไป ถึงเวลาจะหยิบไปเช็คสต็อกหรือว่าไปตรวจ report ต่างๆครับ ก็คีบขึ้นมาเลยปุ๊บ แล้วก็ดึง S Pen ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็เดินไปเช็คสต็อกได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปเช็ค report ต่างๆ ตามจุดต่างของโรงงานได้หมด ซึ่งเมื่อกี้พูดถึงหน้าจอไปใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนอันนี้คือต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นนะครับมาพร้อมกับฟีเจอร์ Touch Sensitivity ที่สามารถตอบสนองครับกับระบบสัมผัสผ่านถุงมือได้ แม้ว่าจะหนาจะบางแค่ไหนนะครับล็อกเครื่องมา ก็สามารถจะใส่รหัส เพื่อปลดล็อกได้นะครับ เนี่ยเรียบร้อย
Okay.
ใส่ถุงมือก็ใช้งานได้นะครับไม่ต้องกลัว แล้วก็เห็นนะครับว่าอย่างตัว Galaxy Xcover Pro นั้นน่ะนอกจากฝาหลังที่แกะออกมาได้แล้ว ตัวเครื่องที่ทนทานเป็นพิเศษนะครับ ฝั่งของปุ่มต่างๆ รอบตัวเครื่องก็มีให้เยอะจนเกินเบอร์มากๆ เอ๊ะมันใช้ทำอะไรกันบ้างครับ คือฝั่งนี้ ก็อาจจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องธรรมดาแหละนะครับ แต่ตรงนี้จะมีปุ่มเปิดเสียงใช่ไหมด้านบนมีอีกปุ่มหนึ่งเอาไว้ใช้งาน ด้านข้างก็มีอีกปุ่มหนึ่งที่มีกรอบแดงอีกนะครับ ก็ต้องบอกว่าพวกนี้เป็น multifunction key นะครับ เราสามารถจะตั้งค่าเพิ่มเติมให้มันรับคำสั่งอย่างอื่นได้ อย่างเช่นนะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย เราอาจจะมีการใช้อุปกรณ์อย่าง walkie talkie หรือว่าระบบ push to talk นะครับ เราก็สามารถเอา Samsung นะครับตระกูล Active เนี่ยกดตึก แล้วก็ใช้งานเป็น walkie talkie ได้ คุยกับคนอื่นในโรงงานได้นะครับ อาจจะผ่านแอปพลิเคชันอย่าง Microsoft Teams ก็ใช้ได้เหมือนกัน ส่วนปุ่มด้านบนครับที่ผมตั้งค่าไว้เป็นไฟฉาย เนี่ยเราก็สามารถจะกด แล้วก็เปิด LED เป็นไฟฉายได้ และตัวเครื่องนะครับก็มาพร้อมกับกล้องหน้าและกล้องหลัง ซึ่งในเวอร์ชันนี้ครับทาง Samsung ก็มีการอัปเกรดนะครับให้สามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น บางคนถามว่าแล้วในโรงงานเนี่ยทำไมต้องมีกล้องเอาไปเพื่ออะไรนะครับ ต้องบอกว่าเวลาอยู่ในโรงงานเนี่ยมันก็จะมีการเช็คสต็อกผ่านอะไร ผ่านการสแกน QR code สินค้านี้ผลิตเสร็จแล้วยิงปิดปิด อันนี้ก็ใช้กล้องเล็งกดถ่ายเข้าระบบได้นะครับ แล้วก็ในรุ่นหลังๆครับก็มีการเสริมฟังก์ชันเรื่องของ AR เข้ามาด้วย อ่ะเอาอีกแล้วตะกี้เพิ่งมีกล้องไปทำไมต้องมี AR มันดูเกินเบอร์สำหรับการใช้งานในโรงงานไปหรือเปล่านะครับ คือตัว AR เนี่ยมาช่วยเสริมในเรื่องของ บางทีบางครั้งนะครับเราไปเช็คสต็อกสินค้าดูจาก shelf แล้วเนี่ยอาจจะเอ๊ะจำไม่ได้ว่าบาร์โค้ดอันเนี้ยมันคือรหัสอะไรอะไรแบบไหนนะครับก็ยกขึ้นมาเล็งตึบ คราวนี้มันก็จะมีการสแกนอัตโนมัติว่า shelf เนี่ยสินค้า 1 2 3 4 5 คืออะไรแล้วก็มีตัวเลขกำกับบอกหรือว่ามีชื่อขึ้นบอกเลยว่าใน shelf นี้นะครับสินค้าอาจจะเป็นพวกน็อตตะปูหรือว่าซองพลาสติกหลอดเพื่อให้เราสามารถจะหยิบได้ถูกต้องแล้วก็นำไปส่งต่อที่สถานีต่อไปได้นั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะครับฝั่งของตัว Galaxy Tab Active 3 เนี่ยก็มีปุ่มให้เยอะเป็นพิเศษนะครับเนี่ยพวกปุ่มเสริมเข้ามาครับอย่างเช่น Walkie Talkie หรือว่าพวกปุ่ม LED flash ก็สามารถจะมา assign กับปุ่มที่เพิ่มเข้ามาได้นะครับส่วนด้านล่างก็จะมีการใช้ปุ่มกดนะครับแทน navigation key เพราะว่าพอเป็นปุ่มกดแล้วมันก็สะดวกสบายกว่าในการใช้งานนั่นเองและที่สำคัญคือมาพร้อมกับปากกา S Pen นะครับที่สามารถจะจดขีดเขียนทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นการใช้งานการจดโน้ตครับจดบันทึกต่างๆเนี่ยก็สามารถจบได้ในเครื่องนี้ชุดเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องอย่างที่บอกนะครับว่าไอตัวของ Tab Active 3 เนี่ยมันเป็นเคสด้านนอกเราสามารถจะแกะออกมาได้นะครับด้านในตัวเครื่องก็จะมี ขนาดเล็กลงอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยเขาเลือกใช้ตัวของหน้าจอขนาด8นิ้วเพื่อให้สามารถจะถือและพกสะดวกมากขึ้นนะครับและก็เช่นเดียวกันนะครับฝาหลัง ก็สามารถจะแกะ ออกมาได้ ถอดเปลี่ยนแบตไม่มีปัญหาครับสบายๆและที่สำคัญก็คือพวก Smart Device ในโรงงานนะครับส่วนมากเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยจะใช้งานกันยาวนานหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ความคงทนก็ต้องมาแล้วเนี่ยฝั่งของระบบปฏิบัติการของตัวเครื่องหรือว่า OS นะครับก็ต้องมีการ support แบบยาวนานต่อเนื่องด้วยอันนี้ทางซัมซุงก็ประกาศเลยนะครับว่าในตระกูลของ Tab Active นะครับจะมีการอัปเดต OS เวอร์ชันให้ทั้งหมด 3 เวอร์ชันด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะซื้อตัวเครื่องไปนะครับแล้วก็สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ 4-5 ปีสบายๆนะครับแบตเสื่อมก็เปลี่ยนแบตแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะตกรุ่นเพราะว่ามีการอัปเดต OS เวอร์ชันให้ตั้ง 3 รอบ ซึ่งตัวเคสมันก็แข็งแรงทนทานขั้นสุดนะครับแล้วก็นี่ครับคือแค่ถอดแค่แกะอย่างยากแล้วการันตีว่าเหนียวและหนึบและทนจริงๆช่วยใส่หน่อย <laughs> ใส่ยังไงเนี่ยอ๋อเอาด้านบนนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับประกบเข้ากับเคสนะครับแล้วก็ตัว S Pen ซึ่งตัวเคสผมออกแบบมาได้โอเคมากครับเพราะมีที่เก็บ S Pen แบบนะเรียบร้อยพร้อมพกไปใช้งานนะครับผมแต่นะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆตอนนี้ใครไปตามพวกร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามพวกห้างสินค้าต่างๆก็จะเห็นว่าพนักงานเวลาเขาเช็คสต็อกกันเนี่ยก็จะเริ่มใช้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วเหมือนกันผมเคยเห็นตัวเนี้ย Tab Active นี่แหละตามร้านเหมือนกันเขาก็เอามาจดเช็คสต็อกต่างๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ด้วยความทนทานของมันน่ะเวลาเขาเดินเข้าห้องแช่ตู้แช่อะไรพวกนี้หรือบางทีไปเผลอวางไว้ตามพวกเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์น้ำหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ไม่กลัวว่ามันจะพังเพราะว่าความทนทานนั้นขั้นสุดจริงๆนะครับสำหรับซีรีส์ของ Samsung สำหรับ Samsung นะครับตั้งตัว Xcover แล้วก็ Tab Active นะครับผมจริงๆแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่า ออกแบบดีไซน์มาเพื่ออุตสาหกรรมนะครับหรือว่าการใช้งานในพวกไซต์ก่อสร้างโรงงานต่างๆถ้าจะพูดถึงเรื่องของการวางจำหน่ายเนี่ยในไทยก็มีขายนะครับแต่คงไม่ได้ไปวางขายตามหน้าร้านทั่วไปซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับต้องการจะนำไปใช้งานแล้วก็อันนี้สามารถติดต่อที่ ซัมซุง ประเทศไทยได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของเทคโนโลยี gadget ต่างๆนะครับรวมถึงพวกของแปลกๆ extreme อย่าง 2 รุ่นนี้นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ช่อง droidsans ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยเผื่อใครมีเพื่อนนะครับเปิดร้านค้าอยู่หรือว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมมีไซต์ก่อสร้างก็จะได้พิจารณาครับเอาอุปกรณ์ที่ทนๆแบบนี้ไปใช้งานกันสำหรับวันนี้ผมพัชจาก droidsans ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ขอนิดนึง